ให้ ลูกค้าทุกคนของที่เนี่ยนะครับ มีความสุขทุกครั้งที่ได้เข้ามาใช้บริการแล้วก็กลับไป
อืมอบอุ่นใจไหมครับแฟนๆชาวอยุธยามาให้กำลังใจเราเยอะเลย
อบอุ่นใจมากครับดีใจมาก ก็ มันก็ ไม่รู้จะพูดยังไงครับมันเป็นสิ่งที่ผมมีความสุขที่สุดแล้วนี่แหละเป็นสิ่งที่
อืม
เวลาเราทำงาน เราเต็มที่กับงานสิ่งที่ผมได้กลับมา นี่เป็นสิ่งที่สูงสุดนะคือรอยยิ้มคือความสุขของทุกๆคนที่เราได้มาเจอในแต่ละที่
อืมเห็นพี่โน้ตบอกว่าไม่ค่อยมี
งาน
feel ในการแบบมาร้องเพลงกลางห้างขนาดนี้อะไรอย่างนี้
ไม่ครับมันคนละแบบ
เออ
feel มันคนละแบบความรู้สึกมันคนละแบบ เราเล่นในผับเราเล่นกลางแจ้งดนตรี ของเราก็ค่อนข้างหนักแต่ว่าในห้าง
ครับ
เวทีน่ารัก
เออ
เด็กๆมาบางทีมันก็ต้องปรับไปตาม สถานการณ์ด้วยใช่ครับของทางงานด้วยบางทีถ้ามาเล่นเพลงหนักเกินไปก็สงสาร ผู้ใหญ่ที่เขามานั่งดู
อืมอืม
ครับ เอาพี่โน้ตครับ
งาน เรื่อง
ขอถามเรื่องคู่จิ้นหน่อยละกันคู่จิ้
ครับ
อืมเขามีข่าวด
นเขามีข่าวดีแล้วเราทราบไหมครับ
ีเราได้ทราบไหมคะพี่
ก็เห็นในข่าวเห็นในอินสตาแกรมครับ
ค่ะ ได้แสดงความ
อืม
ได้
ยินดีกับเขายังคะ
แสดงความยินดีหรือยังคะ
ยังเลยครับยังก็เห็นก็ดีใจด้วยครับดีใจด้วยกับ ความรักที่มัน ผมว่ามันสวยงามนะครับทั้งของผู้ชายของผู้หญิงที่มีให้กัน
อย่างพี่โน่กับพี่แพทไม่ได้คุยกันนานแล้ว
อืม
นานแล้วครับไม่ได้คุยกันเลย
ก็จะส่งสารความยินดีไปถึงเขาเมื่อไหร่ดีคะ
ผมคิดว่าทุกๆคนที่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทหรือไม่สนิทนะผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ ทุกๆคนควรจะดีใจแล้วก็ยินดีด้วย
แจ็คกะลินดูเหรอ
เหมือนแฟนคลับเราก็มาพิมพ์เสียใจอะไรที่พี่โน่ตอบกลับในคอมเมนต์
เหมือนกับว่า
แฟนคลับโน่แพท
แฟนคลับคู่จิ้นอะไรอย่างงี้ไง
โน่แพท ใจสลายที่พี่โน่เม้นกลับ
อ๋อเราก็ไปเม้นว่าไม่ต้องเสียใจไงเพราะว่าความรักมันเป็นสิ่งสวยงามนะครับแล้วก็
อ่า
ผมว่าผู้หญิงทุกคนอ่ะเขาใครๆก็ต้องอยากมีความรักที่ดีถูกไหมครับ
ค่ะ
เราควรจะดีใจกับคนที่เรารัก นะครับผมก็เลย ก็อธิบายให้เขาฟังว่าทำไมเราควรจะเสียใจหรอกเราควรจะดีใจกับความรักที่มัน มั่นคงที่มันสวยงามของผู้หญิงผู้ชายที่มีให้กันใช่ไหมครับก็ อย่าไป เศร้าอย่าไปดราม่ากันมีความสุขดีเพราะว่า แพทก็จะได้มีความสุขแพทก็ได้มีกำลังใจเบนซ์ก็ได้มีกำลังใจทั้งสองคนจะได้
น้องดิมขยับไปกลางๆหน่อย
ช่วยกันสร้างครอบครัวที่มันดีอ่ะ
เออเออ
ผมก็
ขอให้
เราควรจะดีใจด้วยครับ
อย่างแฟนคลับมีมาคอมเมนต์แบบนี้บ่อยไหม
ก็เป็นธรรมดาแหละผมว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาก็ คนรักเยอะ คนก็มีความรู้สึกห
ค่ะ
ลายแบบกันไป เราก็ หน้าที่ของเราคืออะไรก็คือทำงานให้พวกเขามีความสุขส่วนในเรื่องของชีวิตส่วนตัวในเรื่องของความรักผมคิดว่ากำลังใจจากทุกๆคนก็เป็นสิ่งสำคัญนะมันคือความเข้าใจโตกันขนาดนี้แล้วใช่ไหมล่ะทั้งผมทั้งแพทผมว่ามันเป็นเรื่องที่ธรรมดาแล้วก็อยากให้ทุกๆคน ร่วมกันยินดีให้กำลังใจเขาดีกว่าถ้าเกิดว่าเรารักเขาจากใจจริง
เรื่องท้องค่ะ
อืม
ไม่ครับใช่
ฝากบอกผู้จัดการไหมครับแบบร่วมแสดงความยินดีกับเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ครับไม่
อืม
เป็นเพราะอะไรที่พี่โน่ถึงแบบไม่อยากส่งข้อความหรือว่ากลัวมันจะยืดเยื้อหรือว่า
ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ทุกคนน่าจะยินดีกันอยู่แล้วมันไม่จำเป็นต้องมาพูด
กลัวเป็นประเด็น
กับสื่อหรือว่าต้องไปโทรส่วนตัวว่านี่ผมดีใจด้วยนะไม่ใช่ครับ
อืม
เขารักกันสองคนเป็นสิ่งที่ คนทุกคนควรจะยินดีด้วยอยู่แล้วแต่ว่าเราจะแสดงออกอะไรยังไงมันเป็นเรื่องของเราอ่ะมันก็ไม่จำเป็นหรอกผมว่านะ
ครับ อืม
อย่างงี้
แล้วถ้าเกิดเขาเชิญพี่โน่ผ่านสื่อไปงานแต่งเขาอย่างนี้พี่โน่จะมีโอกาสไปไหม
อืม
<laughs>
<laughs>
ก็
เออถ้าเขาเชิญเออร้องเพลง
เออ
การน่ารักน่ารัก
<laughs>
ก็ดูคิวก่อนไง
ผมคิดว่า ก็ดู
ความสะดวกอะไรอย่างเงี้ยพี่
ก็ได้นะแล้วแต่ดูคิวกันก่อนนะครับ
เออ แต่ถ้าเกิดมีโอกาสก็คงจะไปแน่นอนเนอะครับเพราะเป็นคู่จิ้นเรา
ใช่ครับก็ ครับมันก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีกับเขานะ
อืมพี่โน่ครับแต่ตัวพี่แพทเองพอมีข่าวว่าเมเลซิ่งเขาคุกเข่าขอแต่งงานแต่มันก็มีกระแสตามมาว่าพี่แพทเขาแบบ
อืม จะมีน้องก่อนอะไรอย่างเงี้ย
มีน้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรา
อะไรนะข่าวว่าไงนะ
เขาว่าเขาท้องอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นใจเขาไหมทั้งที่แบบเขายังไม่ได้ออกมาพูดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ข่าวว่าเขาจะท้องก่อน โดน แต่โดนโจมตีอะไรอย่างเงี้ยพี่อยากให้กำลังใจหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมผมว่า ใช่แต่ผมว่าแพทเข้มแข็งนะครับผมว่าแพทเข้มแข็งเบนซ์เข้มแข็งนะครับสองคนนี้ เขาต้องรักกันมากแหละ ถึงมาถึงขั้นนี้ได้ นะครับ ไอ้เรื่องส่วนตัวของเขา อย่ามาถามผมเลยให้เขาเป็นคนตอบแต่ไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น
อืม ค่ะ
ผมคิดว่าเรามีหน้าที่แสดงความยินดีกับเขานะครับ
เออ
ไม่ผมไม่เห็นว่ามันจะเป็นเรื่อง เลวร้ายหรือเสียหายเลยอย่าไปซ้ำเติมอย่าไปว่าอะไรกันนะมันเป็นเรื่องที่เราควรต้องยินดีครับ
ค่ะ
อืมแบบนี้งานติดต่อคู่จิ้นเราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้รับคู่กันเราใช่ไหมครับ
คือจริงๆเราก็ไม่ได้ปฏิเสธแต่เพียงแค่ว่างานหนักมากนะครับคอนเสิร์ตของวงผม ถ่ายหนังถ่ายละครตอนนี้ไม่มีเวลาไปอยู่
อ่า อืม
อืมอ่ะแล้วเมื่อไหร่คู่เราจะ
อ่า
มีข่าวดีเหมือนเขาบ้างอะไรอย่างงี้
โอ้ใจเย็นครับผม ครับใจเย็นครับผมไม่รีบเลยครับ
เป็น
เออเป็นไงบ้างครับช่วงนี้เห็นว่าพี่โน่ทำงานหนัก
ครับเพราะว่าเราก็ เพิ่ง22นะผมเข้าใจกันผมก็อายุ22ผมยังอ่อนมากกับเรื่องของความรักนะครับ
เออ เออ
ค่ะ
ขออยู่นิ่งๆเฉยๆของผมทำงานกับวงของผมไป เพื่อนผมหัวหน้าวงก็เพิ่งแต่งงานไป
ค่ะ
เออ
ส่วนตัวผมเองผมยังไม่ได้คิด
แต่ยังได้ติดต่อกับตัวน้องเมกัสอยู่ไหมครับ
อืม ยังได้คุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเพื่อนกันธรรมดานะครับ
อืมแต่วันนี้หลายคนแบบว่าโฟกัสจับผิดที่อินสตาแกรมว่าพี่โน่กับ เมกัสไปที่อยุธยาด้วยกันไปที่วัด
เหมือนน้องก็มาที่นี่เหมือนกัน
ใช่ครับ
เพราะว่าน้องลงภาพ
ผมมาร้องเพลง ผมก็อยู่กับพี่เนี่ยผมจะไปกับน้องเขาได้ยังไง
ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้
ไม่ก่อนหน้านี้แล้วครับผมไม่ได้ไปครับผม
เออเออ
เออเพราะเห็นว่าอเมริกาก็มาอยุธยาพร้อมกับครอบครัว
ครับ
อืมเราได้ทราบไหมคะ
ถ้าเกิดว่าผมไปเดี๋ยวผมบอก
เออ
ครับ
เรา
จริงๆพี่โน่มีเวลาเจอกันบ่อยไหมคะมีเวลาเจอกันบ้างไหมคะกับน้องเม
อืม
ไม่ครับ
ไม่ไม่ค่อยเจอกันเลย
ไม่ ครับไม่ค่อยได้
ใช้คุยกันอย่างเดียวแบบ
ครับก็คุยกันบ้าง เอาตรงเลยคือผมยังไม่อยากมีแฟน
เออ
อย่าเพิ่งมายัดให้ผมเลยอย่าเพิ่งมา
อ่า
เออ
ยัดเยียดให้ผมกัสเป็นคนน่ารัก
ค่ะ
นะครับผมแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้เวลา นะครับผมก็ยังไม่ได้ดีพอที่จะดูแลใครได้
อืม
ไม่น่าสนใจ
จริงๆ นะครับ
อย่าง
ใครที่เขารักกันไปเราไปยินดีกับ
ยังหรอ
เขาก่อนส่วนตัวผมเอง ผมอยากอยู่กับเพื่อนผม
อ่า
อย่างตัวน้องเขาตกใจไหมคะเพราะมีข่าวกับพี่โน่อะไรอย่างเงี้ย
เออ ได้คุยกันไหมพี่โน่มอง
เออไม่เคยแบบจับตามองอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
มันผ่านมานานแล้วอะข่าว
เออ
เขาก็เฉยๆไม่ได้ถามอะไร
ครับมันก็ไม่มีอะไรนะข่าวมันก็ผ่านมานานแล้ว
แต่ตอนนี้ก็ดีนะพี่เนาะ
จริงๆตอนนี้เราดำเนินความสัมพันธ์ในลักษณะของเพื่อน
ใช่เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องผมว่าแบบนี้ ให้เวลาเป็นตัวค่อยๆบอกดีกว่าว่าใครคือคนที่ใช่แล้วที่สำคัญ ตอนนี้ตัวผมเอง งานผมหนักมากนะครับ
สุดมาก
ถ้า
ไม่ได้คอนเสิร์ต
เดี๋ยวเวลาคงบอกเองแหละนะว่าใครจะเป็น เราจะมีแฟนตอนไหน
คนที่
เออ
ตอนนี้ก็เป็นพี่น้องที่สนิท ที่สุดไหมคะ
<laughs>
ขอเวลาก่อน
เวลาคิดก็
แล้วแต่คนจะคิดหรือเปล่าครับพี่โน่
เป็นพี่น้อง
อ่ะ
<laughs> ลุ้นไปด้วยเนี่ย
โอเคค่ะอย่างตอนนี้พี่โน่งานอัปเดตเป็นไงบ้างคะพี่
ก็ ตอนนี้ถ่ายหนังถ่ายละครครับแล้วก็เล่นคอนเสิร์ต
อืม
แฟนๆจะได้เห็นละครของพี่โน่เมื่อไหร่
น่าจะประมาณต้นปีครับกับช่องสาม
เอาหนังเรื่อง
แต่ก็มีเวลาพักใช่ไหมครับเพราะเห็นเดินสายทัวร์คอนเสิร์ตค่อนข้างเยอะตัวเรา
ใช่ครับวันพักก็ไป ซ่อมมอไซค์แต่งมอไซค์
เออ
มันก็เป็นความสุขของผม
อันนี้ยังหาเงินเก็บเงินเพื่อจะไปซ่อมมอเตอร์ไซค์อยู่ป่ะครับพี่โน่
ใช่เพิ่งไปเปลี่ยนถังมาได้ถังเก่าๆมาใบนึง
เออ อืมแล้วคุณแม่ว่ายังไงบ้างเขาแบบไม่อยากให้เราขับเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุครั้งที่แล้ว
คุณแม่ห่วงอะไรเงี้ยพี่
ก็เป็นห่วงแต่ว่า ก็ห้ามใจไม่ได้หรอกครับ
เออ
มันก็เป็นความสุขอะเวลาเราได้ขี่มอไซค์มันก็หายเหนื่อย
อ่า
ได้เจอลมได้เจอแดดเจอฝนบ้างมันก็มันดี ถามผมเรื่องเนี้ยผมโอเคเลยผม
อย่างนี้
ไปถามเรื่องคนอื่นไม่อยากตอบเยอะ
เราแอบดื้อไหมคะพี่โน่แบบแม่เป็นห่วงเราก็ดูดื้อแบบ
อะไรนะครับ
อาจจะขับอยู่อะไร
ผมดื้อมานานแล้วครับแต่ว่าก็จะพยายาม
เออ
save ตัวเองแล้วก็จะ
อืม
ไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น
อืม
ครับ
แต่ก็ยังขับอยู่ใช่ไหมครับถึงแม่อยากจะให้รถแบบไม่การแบบไม่ให้ขับเลย
ขี่แน่นอนครับมันเป็นความสุขเลยล่ะมัน ตอนนี้นอกจากทำงานก็ขี่มอไซค์นี่แหละครับมัน
เออ อืม
บางทีเวลาเราถ่ายละคร เราได้ location มาว่ามันไม่อันตรายมากไม่ไกลมากเราก็ขี่ไป
ครับ
ครับตากฝนบ้างมันก็ รู้สึกดีนะเจอฝนบ้างก็สดชื่นแค่ ระวังอย่าให้ป่วยก็พอ
พี่โน่มีวางทริปที่แบบจะไปพวกต่างประเทศอะไรอย่างนี้แบบคนอื่นๆบ้างไหม
อืม
ขี่มอไซค์
ขี่ไปเออ
ใช่ใช่
คือมอไซค์ผมไม่เหมาะกับ ไปไกลๆ
อืม
ต่างประเทศเพราะว่ามัน เป็นมอไซค์ที่ เราซื้อเนี่ยมันไม่มีเหตุผลนะครับเป็นมอไซค์ที่แพง
อืมอืม
ขี่ไม่สบาย ดูแลรักษายาก
อืม
คือมันไม่ เหมาะอะไรเลยแต่ซื้อเพราะเราชอบ
อ่า
มันเป็นมอไซค์ที่เก่า ดังนั้นเวลาขี่เวลาอะไรเราต้อง เช็ดเองดูแลเองมันก็จะเป็นความสุขของเราเวลาเราได้ขัดสนิมที่มันขึ้นเวลาที่เรา ต้องอีกแบบหนึ่งที่เราชอบของเรานะครับแต่ ถามว่าถ้าผมว่างแล้วมีโอกาสได้ขี่ไปเนี่ย ผมไปแน่ถึงรถจะเก่าผมก็จะไปเพราะว่ามันมีความสุขนะครับขี่ไปซ่อมไปก็แฮปปี้ดีครับ
<laughs>
อย่างวิธีการดูแลรถมอเตอร์ไซค์ของพี่โน่เน้นอะไรเป็นหลัก
อย่างสำคัญเลยนะคือลมยาง เพราะว่ายางมอไซค์ผมมัน ถ้าไม่ได้ขี่นานๆมันก็จะซึมเร็ว
ถือ
นะครับเราต้องคอยหมั่นเช็คลมยางแล้วก็
ได้ถือได้
ดูน้ำมัน มอไซค์เราเป็นมอไซค์โบราณที่มันไม่มีตัวบอกว่าน้ำมันมันใกล้หมดหรือยังเราต้องกะเอาเองอ่ะ สั่นๆถังฟังเสียงว่ามันยังมีน้ำมันอยู่ไหมอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็จะเป็นสองอย่างนี้นะ ที่สำคัญก่อนที่จะ ขี่ออกไปไหนนะครับต้องดูน็อต
ครับ
มีเวลาอย่างเวลาเราเช็ดรถเวลาเราล้างรถเราก็ต้องดูว่ามันมีน็อตตัวไหนมันคลายไหมเพราะว่า เครื่องมันใหญ่นะครับเครื่องมัน 1,400 ซีซี
เออพี่
แล้ว
ถือตั้งนานก็เมื่อยปะ
เวลามันสั่นมัน
ไม่
บางทีน็อตมันคลายตัวเราก็ต้องคอยดูจะได้ไม่เกิดอันตราย
เป็นเหมือนลูกรักของเราเลย
อืม
ใช่เป็นเพื่อนมากกว่าครับเพราะว่าถ้าเป็นลูกเราก็คงไม่อยากเอาลูกมาลำบากครับใช่แต่ว่าเป็นเพื่อนมันไม่ต้องกลัว
อืม
ลุย
อะไรไง เป็นแฟนก็ต้องคอยทะนุถนอมแต่ว่าถ้าเป็นเพื่อนเนี่ยโดนแดดก็ได้โดนฝนก็ได้
อืม
เออ
ไปมันลุยไปด้วยกันนะครับ
ฝากถึงแฟนๆไหมครับพี่โน่ที่กำลังเป็นห่วงเราเกี่ยวกับเรื่องการขับรถแล้วก็เรื่องสุขภาพที่เราทัวร์คอนเสิร์ตด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนมากๆนะครับที่มาวันนี้แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่เป็นห่วง
สวยปะ
มากค่ะ
ก็จะตั้งใจพยายามทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็น ผลงานทางด้านการแสดงหรือว่าการเล่นคอนเสิร์ตนะครับจะพยายาม พัฒนาตัวเองพัฒนาวงเพื่อความสุขของทุกคนนะครับส่วนเรื่องของแฟนถ้ามีเดี๋ยวผมบอกครับ
เอ
<laughs>
อ
ใจเย็นครับ
ชอบตรงนี้โอเคค่
โอเคครับ
โอเค
ะ พี่โน่เดี๋ยว insert
ไม่ได้ก่อน
ค่ะ
พี่โน่ insert นิดนึง
เฮ้ยใส่แบบนึง
คนดูเยอะมาก
พี่โน่ขอโทษนะ
ไม่เป็นไร แต่ว่าไม่อยากไปพาดพิงถึงคนอื่นเลย
ถามตามหน้าที่อะคนนะ
จ้า แต่บางทีผมไม่อยากตอบผมไม่รู้จะไม่รู้จะ ตอบก็เลยเงียบดีกว่า
พี่โน่ไลฟ์สดหน่อย
พี่โน่ค่ะก็มีค่ โอเค ต่อนะคะ
เข้าใจนะผมเข้าใจ
ค่ะรักพี่โน่เหมือนเดิมแหละเดี๋ยวก็
พี่โน่ไลฟ์สดหน่อยค่ะ
พี่โน่กล้องนี้เลย
ตัวอย่างซ้ายหน่อยจ้า
อ่ะน้องขอทางซ้ายหน่อยค่ะ
ขออนุญาต
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ขออนุญาต ค่ะนะคะ ขอบคุณพี่โน่
ส้มผักเสี้ยน พี่หม่ำ
ทำเลยลูกทำเลย
ยังไงพี่ไทย ยังไง
พี่โน่ขอกล้องนี้หน่อย
พี่โน่ขอกล้องนี้หน่อย
พี่โน่ขอกล้องนี้หน่อย พี่รูปนะครับ ไม่ช้า
พี่โน่ช่องสองของ
นิดหน่อยครับ
ยังถ่ายอยู่พี่โน่ยังถ่ายอยู่
ต้องมาได้ไหมขอทางก่อนนะคะแป๊บนึง
ก็ตอนนี้
ไปแล้วนะคะ